ความลับของหน้ากากหวาน คลิปนี้มี spoil นะจูคิดว่าหลายคนที่ดู onepunchman เนี่ยคงชอบหน้ากากหวานกันบ้างแหละ ด้วยหน้าตาและความขี้แอคของพี่แกเนี่ยคงพอเบียวได้อยู่ แต่รู้ไหมว่าความจริงแล้วอ่ะหน้ากากหวานอ่ะเป็นมนุษย์ประหลาดนะ ในมังงะตอนที่ สองร้อยสิบเอ็ด หลังจากช่วงที่หน้ากากหวานเนี่ยพยายามติวให้ไซตามะเนี่ยเป็นฮีโร่ในอุดมคติ หน้ากากหวานก็ได้เล่าอดีตของตัวเองขึ้นมา ในเมื่อก่อนที่มีการก่อตั้งสมาคมฮีโร่ขึ้นมาแรกๆเนี่ยหน้ากากหวานก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ของสมาคมเช่นกัน แต่ด้วยหน้าตาของหน้ากากหวานณตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างอัปลักษณ์เลยทำให้หน้ากากหวานเนี่ยเลือกที่จะปิดหน้าตัวเอง และใช้ชื่อว่าหน้ากากลับ และด้วยฝีมือของหน้ากากหวานเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆ ถึงอย่างนั้นหน้ากากหวานก็กังวลเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองเสมอ แต่ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่หน้ากากหวานวิตกเกี่ยวกับหน้าตาตัวเอง พละกำลังของหน้ากากหวานเนี่ยจะเพิ่มขึ้น และก็มีวันหนึ่งหน้ากากของหน้ากากหวานเนี่ยได้พังระหว่างต่อสู้ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นหน้าที่แท้จริงของหน้ากากหวาน แต่ท่าทีของทุกคนเนี่ยกลับผิดจากที่หน้ากากหวานคิด เพราะตอนนี้หน้าตาของหน้ากากหวานเนี่ยกลายเป็นคนหล่อไปซะละใช่ครับ ตอนนี้หน้ากากหวานเนี่ยได้กลายเป็นมนุษย์ประหลาดไปละ ด้วยความที่เจ้าตัวน่ะเกลียดรูปลักษณ์เก่าของตัวเองมากๆ เลยทำให้มีความรู้สึกด้านลบเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตานั้น และเรียบร้อยครับ กลายเป็นหนุ่มหล่อเลย